สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูม วันนี้เราจะให้พี่หนุ่มเป่าอะไร ไม่รู้
เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกอะไร
เขา
เรียกอะไรครับไหนหนูลองพูดสิเมาแกน
ฮะ เงาแกน
หนูเอาหนูหนูลองเป่าสิลูกเป่าเป็นไหมให้ช้างเบอร์ดี้เป่าก่อนนะคะพายเบอร์ดี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็น โอ้เป่าเป็นอยู่
<laughs>
เราไปดูกันนะคะ ว่าพี่หนุ่มจะเป่าเป็นเหมือนน้องเบอร์ดี้หรือเปล่า
แต่เสียงอาจจะไม่เหมือน
แต่น้องเบอร์ดี้นี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพลายหรือจะเป็นสีดอนะคะนี่ แต่ทรงๆเหมือนจะเป็นสีดอเลยค่ะ
ไม่ใช่
ทำไมหนูบอกว่าไม่ใช่ล่ะ
เชื่อไม่ใช่
สีดอเบอร์ดี้ก็ได้เป่าเมาแกแล้วนะคะ รอดูพี่หนุ่มนะคะโอ้ยเดือนไอ้ว่าเพื่อทายเพื่อแล้ว
สีดออยู่นู่น
สีดออยู่นี่เชือกหนึ่งนี่สีดอเบอร์ดี้เสื้อสีชมพูนี่
เป่า เป่าเลยเป่าเป่า เป่าเออเป่าเออเป่าเลย
นี่นะคะ นักขันก็กำลังหัดให้เป่าค่ะ
เป่าเลย เป่า
ทบทวนความจำค่ะ
เป่า เป่าเลยเป่าเป่า
โดยมีควานสิทธิ์โดยมีควานสิทธิ์นะคะเป็นคน
เอ อเป่า เออเออ
รอให้รางวัลพี่หนุ่มนะคะ
เป่า เป่าเลย เป่า เออสรุปแล้วพี่หนุ่มของเราลืมหมดเลยนะครับ
เออ ต้องต้องต้องเริ่มใหม่เลยค่ะ
คุณพ่อไม่อยู่นานนะครับพี่หนุ่มลืมเลย
เป็นไงบ้างคะนักขัน
เขาลืมครับ
เขาลืม
เขาไม่ได้ลืมเขาหลง เขาไม่เคยไม่เคยได้แสดง
<laughs> ไม่ ไม่ได้แสดงเป็นปีแล้วเนาะปีกว่าแล้ว ก็น่าจะลืมค่ะ
น่าจะลืม เอาใหม่อีกสิ
ไม่รู้ว่าเห็นรางวัลในตะกร้าหรือเปล่านะคะ ก็เลยไม่ยอมทำเลย
เก็บเลยเก็บบนสูง เอ
ได้แล้วค่ะ
อเป่าเลยเป่าอยู่หัว เป่าเลยอยู่หัวเป่า เป่า เป่าเลยเป่าเสียงหน่อยเป่าอ่ะเป่าเป่า เป่าเลยน้องเป่า
เป่าแล้วครับสุดหล่อของแม่เป่าแล้วลูกเร็ว
เป่าเอ อเป่าเป่า เป่าเลยเป่าเป่าเออ เป่าเป่า
ก็ออกแต่เสียงสองนะคะเสียงสวัสดี
เป่าเป่า
เสียงสวัสดีเสียงที่สองค่ะ
เออเป่า เป่าไว้เป่า
ที่ หลายคนไม่เคยไม่ค่อยได้ยินค่ะ
เป่า เออเป่า เป่าเลยเป่าเป่า เป่าเลยนุ่มเป่าเออเป่าโอ้ยเขาเต้นก่อนเลยนะครับ
มีแต่โยก
อย่าเป่า
มีแต่โยกหัวอย่างเดียวนะคะ
เออละจ้าจ้า เก็บเอาเก็บเอา
แค่นี้ก็เอาแล้วไม่ลืมละลืมนิดหน่อย <laughs>
ก็ระบายให้เขาแก้เครียดบ้างครับหาอะไรให้เขาทำบ้าง
ค่ะให้ให้ให้พี่หนุ่มคลายเครียดนะคะ
อืมก็ให้เขาทบทวนความหลังบ้างคิดถึงความหลังบ้าง
เดี๋ยวเราลองไปไปลองดูพี่โก้นะคะ เพราะว่าพี่โก้นี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะเป่าเป็นหรือไม่เป็น
เอาบนสูงไหมที่ที่พี่หนุ่มเนาะบนสูง บน มาแล้วมาเก็บมา
เป่า
เป่า เป่าเออเป่าแล้วเป่าเป่าเป่า เป่า
เอาเร็ว
เป่า เป่า
โยกโยกโยกหัวเต้นอย่างเดียวนะคะนี่
เป่า เป่าเป่ายกหัวเป่า
เอา
เป่า เป่าเร็วเป่า เออเป่า เป่าเออ
ดัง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 ๆลูกดังดังๆครับดังดังๆลูก
เป่าดังๆหน่อย เอ
เออ
อเป่าดังๆหน่อยเป่า
เออ เก่งแล้วเก่งแล้ว
เออ เออเออเป่าดังๆหน่อยเป่า เออเป่า
โอ้
เออแค่นี้ก็เอาละ
เก่งมากเลย เริ่มมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วความจำเริ่มมาแล้วค่ะ
เอาลาเก็บมามา มาเก็บ แต่ที่ไม่ลืมก็คือให้เขาเต้นแต่เขาไม่ลืมเลย ตอนอายุแล้วแบบเต้น บัตรไปหอโลกนะ อายุเลยเนี่ย ตอนอายุเลย
อยู่อยู่เดี๋ยว
อ่ะลุกขึ้นเลย เฮ้ยลุกขึ้น
ล็อกไว้เด้อ
เขาไม่ลืมก็คือเต้นนะครับเขาไม่ลืมเลยนะครับ เอานี่ เอาโยกหัวหน่อยเต้นหน่อยเลยโยกหัว เต้นเลยโยกหัวบนสูง เอาโยกหัวโยกหัวเต้นเต้นหน่อย เออเต้นหน่อยเลยโยกหัว บนสูงบนด้วยบน โยกหัวเต้นด้วยเออเต้นเออเต้นไป
เออเอาพี่พี่หนุ่มเต้นนะคะ มาดูพี่หนุ่มเต้นนะคะเป็นภาพที่หาดูได้ยากค่ะ
เต้นไปเออทีนี้เขาไม่ลืมเลยครับนี่เอานี่เอา
ถ้าไม่ได้ไปแห่งานคือไม่ได้ดูนะคะนี่
เอ อ เอานี่เอาเอาเอา
ถ้าถ้าพี่หนุ่มออกแห่งานคือจะได้เห็นภาพนี้ค่ะ
เอา
เต้นนะครับ เต้นนะคร
เอาเต้นไหมัเต้นไหม
บ
เต้นเร็ว
ยกหัว
หนุ่มเต้นก่อน
ยกขาด้วยขาหัวยกขา
นี่นะคะพี่หนุ่มเต้นน่ารักไหมคะ
หัว ยกขาด้วยขา เออเอานิ่ง ยกหัวเออ
ทบทวนการแสดงโดยนักขันชัยนะคะ
เอาสวัสดีครับก่อนครับช่วย
ยอดรีค่ะ
ครับ เออ
ช่องพลายเป๊ปซี่แฟมิลี่นะคะ
เต้นเร็ว เอาละเฮ้ย
ตลอดวันเชิญ
ฮะ
ให้รางวัลอีกน้อย
แล้วแล้วไปจะโอนหัวตู้
ดู
อ๋อเจ็ดต้อง
ให้รางวัลพี่หนุ่มหน่อยแก้เครียดหน่อยพี่หนุ่ม
รางวัลรางวัลเด็กดีนะครับ รางวัลเด็กดี
ก็หลงหลงลืมลืม
ค่ะ ได้แค่นี้ก็ดีค่ะ คลายเครียดค่ะ
มัดกับโทมัด แล้วตุ้งไว้เยอะไหม
<laughs>
คือปืนกับเบยดิ ก็หรอ บนนอกเอฟซี
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะนะคะ นะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็เขาก็ต้องทบทวนความจำใหม่นะครับ เพราะว่าเขาลืมๆหน่อย เพราะว่าท่านี้เขาไม่ค่อยได้โชว์นะครับ
อ๋อ ที่พี่หนุ่มถนัดก็คือเตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
ชูตบาส
ชุดบาส แล้วก็เต้นนี่แหละเขาจะถนัดมากเพราะว่าควานเก่าเขาจะชอบทำชอบให้เขาแสดงท่านี้เขาก็เลยจะจดจำเฉพาะท่าที่เขาแสดงบ่อย
ค่ะ เมาส์ออร์แกนก็คือถ้าถ้าจำไม่ผิดก็คือนานๆนะคะจะได้จะได้เป่าครั้งหนึ่งค่ะ
มาโอเคนี้ไม่ค่อยได้เป่า
แต่ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับสุดหล่อ
อืมแก้เครียดแก้เครียด
ค่ะ
โมละหุ้ย
อืม
เดี๋ยวเราอนกล้วยเนาะนะจ๊ะเนาะ
กินในตู้นึงบ่
มาลอย
สรุปว่า
เราอ่อนกันมาไม่ร่วมเลย
ลองให้พี่โก้เป่านะคะพี่เป่าพี่โก้เป่าไม่เป็นค่ะ
อ่าน้องพี่ควานลองดิพี่ควาน
พี่ควานลองลองให้ให้เป่าใหม่สิคะ
เก็บเลยเป่าเป่า เก็บเป่า เออดูเวลาใส่บันตีก็หัดจะดูเลยเก็บมานี่เก็บมานี่เอามานี่ เอามาเอามาเอามา
อืม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเป่าอยู่นะคะ นิดนึงค่ะ
พี่หนุ่มของเราก็ยังความจำดีอยู่ แต่พี่โก้ลืมเลย
ไม่มัดไหม
อาการนี้คืออาการที่
ระเวง
ระแวงค่ะ เห็นนาคันมาด้วย
แซ่บบ่โกครับแซ่บบ่ แซ่บบ่
ครับก่อนแล้วลูกเร็ว
แซ่บอยู่นะ
ครับดังๆครับ
ครับก่อน
ก็สรุปก็คือเป่าเป็นแต่พี่หนุ่มพี่หนุ่มนะคะพี่โก้เป่าไม่เป็นค่ะ พี่ชายน้อยก็น่าจะไม่เป็นค่ะ
อย่าทำบาปคนแก่เลย
ใช่ไหมคะควาน
อย่าทำบาปคนแก่เลย แก่แล้ว โกครับ ครับ หมดแล้ว ครับก่อน
ครับผม
สวยๆ
เดี๋ยวเอาให้ชายน้อยด้วยนะคะกล้วย
ครับผม
ให้กินหมดทุกเชือกค่ะ
เหลืออยู่เต็มเลย
พี่โก้เป่าเมาส์แกนไม่เป็นนะคะ เป็นแต่พี่หนุ่มหนึ่งเชือก
น้องพูดก็ล็อกนั้น เอามาข้างหน้าตามนี้
พี่ชายน้อยก็กำลังกินน้ำอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำค่ะ กินน้ำอิ่มแล้วก็ควานก็คงจะอาบให้ค่ะ อิ่มแล้วควาน อิ่มแล้วจะทิ้งสายยางเลยนะคะ ช้างพี่ชายน้อย เชือกนี้ถ้าไม่ตกมันไม่เป็นไรค่ะ
แบบบวมไปแล้วเนี่ยบัมไหม
แต่ถ้า แต่ถ้าตกมันก็คือเข้าใกล้ไม่ได้ค่ะ ต้องรอให้หยุดตกมันถึงจะเก็บขี้ทำความสะอาดหลักให้ได้ค่ะ
หมุนไป หมุน หมุนไป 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 หมุน หมุน อ่า เอานี่ ไปมองไปกลัวขี้มันเนี่ยเราจะได้ขลองไปนะ
น่าจะเอาเข้าโรงช้างได้ไหมคะควาน
ไม่ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับเพราะมือมือมันถึงกัน
มือถึงกันเหรอคะ
มือมันถึงกันครับ หมุนไป
มือน่าจะถึงกันค่ะ
หมุน
ควานบอกว่าน่าจะเอาเข้าไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าเข้าไปแล้วก็คือต้องเฝ้าทั้งวันนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลย
จะมีกินยาด้วยนะเอาไป
ไปไหนไม่ได้ อันตรายมากค่ะ เขาอาจจะทำร้ายกันได้ค่ะ พี่ชายน้อยครับ
อ๋อ
พี่ชายน้อย สวัสดีครับ เดี๋ยวกินกล้วยกับควานนะครับ ได้เปียจวนเลยเหรอ วันนี้กล้วยสุกสองเครือนะคะเลย
บวมก็เลื่อน
ได้กินคนละนิดนะคะ
มันเอามันเอาไปบวมก็เลื่อน
เราต้องบ่มไว้ให้มันสุกก่อนถึงจะหวานค่ะ ให้กินดิบๆก็เสียดายกล้วยค่ะ เขาอาจจะคายทิ้งค่ะ นาคันไม่ให้ป้อนนะคะ นาคันเสียวค่ะ <laughs> โยนให้เลย
สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย